สมมุติว่าคุณขายของแบบ B2B แล้วคุณเข้าไปอยู่ในห้องประชุมของลูกค้า เวลาคุณ present อยู่เนี่ย CEO หรือว่าคนที่ใหญ่ที่สุดในบริษัทเนี่ยเดินเข้ามาแล้วพูดบอกว่า โอเค เริ่มได้เลยผมมีเวลาแค่ 60 นาที แล้วต้องไปประชุมต่อ ถ้าเราสนใจเราจะติดต่อกลับไป สิ่งที่เขาทำในตอนนี้คือการที่เขาเนี่ยเป็นคนควบคุมการสนทนาและการประชุมทั้งหมด และอย่างที่ครูตองเคยสอนในหลาย ๆ คลิปนะคะ ในทุกการสนทนาทุกการต่อรอง คุณอย่าอยู่ในสถานะที่ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องให้อีกฝ่ายเนี่ยลดการ์ดที่เขาตั้งไว้ลงมา คุณอาจจะพูดว่า โอ้60 นาทีเหรอคะ มันเวลาเหลือเฟือเลยค่ะ ดิฉันขอใช้เวลามากที่สุดแค่ 45 นาที ก่อนที่จะต้องไปต่ออีกประชุมหนึ่ง เราเริ่มกันเลยดีไหมคะ และตอนนี้คุณดึงสถานะของคุณเนี่ยกลับมาจากลูกค้า คุณจะอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าคู่สนทนาในการต่อรอง และคุณก็จะไม่เป็นเหมือนคนขายของทั่วไป ลูกค้าก็จะมองว่าคุณเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปช่วยเหลือเขาและวินวินกันทั้งสองฝ่ายค่ะ